สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูคั่วกลิ้งหมูนะคะ นี่หมูที่เราหั่นแล้วนะคะ เราหั่นชิ้นประมาณนี้ค่ะ กำลังกินสำหรับเรา แล้วก็มีเครื่องแกงค่ะ นี่เป็นเครื่องแกงคั่วกลิ้งนะคะ ที่แช่แข็งไว้ และอันนี้เป็นกะปิหอม เราจะใส่ลงไปนิดนึง แล้วก็มีเม็ดสตอค่ะ อันนี้เราก็แช่แข็งไว้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะแกะเอาแต่เม็ดนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เราจะแกะเอาแต่เม็ดข้างใน แล้วก็มีใบมะกรูดค่ะ เราก็จะซอยใส่ตอนที่เราเสร็จเหมือนกันนะคะ แล้วก็ซอสหอยนางรมตาแม่ครัวค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ เราไม่ทานผงชูรสนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ถ้าใครชอบผงชูรสหรือรสดีใส่ได้เลยค่ะ ตามใจชอบค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ เรามาเริ่มผัดกันเลยนะคะ ใส่น้ำมัน แล้วก็ เราจะคั่วเครื่องแกงก่อนนะคะ เครื่องคั่วกลิ้งก่อน พร้อมกะปิ นี่นะคะ เครื่องคั่วกลิ้งค่ะ เราไม่ใส่ตอนร้อนจัดเพราะว่ามันกระเด็นค่ะ อืม เริ่มหอมแล้วค่ะ ไฟก็ปรับเอานะคะ ตามที่เราใช้นะคะ เพราะว่าไฟแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นไฟฟ้าค่ะ ไม่ต้องแรงมากค่ะ มันจะไหม้ เครื่องคั่วเครื่องแกงให้หอมค่ะ อืม หอมมากเลยค่ะ เราใส่หมูเลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ อืม หอมมากเลย เราจะทำคั่วกลิ้งแบบแห้งๆนะคะ <coughs> คั่วให้สุกก่อนค่ะ หอมน่าทานมากเลยค่ะ เราอยากจะบอกว่าเครื่องแกงเนี่ยความเค็มอะไรกับกะปิเนี่ยมันพอดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราแค่ใส่ ซอสนิดเดียวพอ หมูสุกแล้วนะคะ เราใส่ซอส ขอช้อนเดียวค่ะ ช้อนเดียวพอค่ะ เพราะว่า ระวังเรื่องเค็ม แล้วก็ น้ำตาลทรายนะคะ เอาไปนิดนึง ใครชอบผงชูรสก็ใส่เลยค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างรสชาติพอดีอร่อยแล้วนะคะ เราจะปิดไฟเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่สตอค่ะ เพราะเราไม่ต้องการให้ช้ำมาก <coughs> เราใส่ทั้งเปลือกเลยค่ะ เพราะว่าสตอมันมาไกลค่ะ และหากินไม่ได้แล้ว ยาก ใส่ทั้งเปลือกเลย นะคะ แล้วก็โรยใบมะกรูดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะจัดจานเสิร์ฟแล้วนะคะ คั่วกลิ้ง หมูของเราก็เป็นอันเสร็จพร้อมรับประทานแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมติดตามคอมเมนต์ไลค์แชร์ แล้วพบกันในเมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ